นี่พี่ฝนดูนี่ดิผลผลิตจากไร่ของเราเพียบเลย
ใช่มีมันฝรั่งไว้กินแล้วล่ะคราวเนี้ย
บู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 
ขนมปังก็อร่อย
เหมือนกับว่าโบบอกว่ามันฝรั่งนี่เอาไปทำอะไรบางอย่างได้นะ
มันฝรั่งปลูกไง
นอกจากปลูกแล้วพี่เอกจำได้แล้วล่ะ
ทำไมเหรอ
พี่ฝนเอามันฝรั่งไป
มันฝรั่ง
ใช่
ได้มาแล้ว
แล้วพี่ฝนก็ไปตามหาคุณหมูแถวนี้มานะ
คุณหมูอย่างนั้นเหรอ
พี่เอกจะทำฟาร์มคุณหมู
ดีจังเลยพี่ฝนนึกออกแล้วว่ามันฝรั่งแน่นนะคุณหมูเขาชอบกิน
แล้วตอนนี้เราจะต้องทำคอกหมูขึ้นมาก่อน
ทำคอกหมูอย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าเราไปตัดไม้ไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่เอกจะใช้ก้อนหินทั้งหมดเลยแล้วกัน
ก้อนหินได้แหละ
ก้อนหินแล้วก็ก้อนหินแล้วก็ก้อนหินเยอะๆ พี่เอกเอามาทำเป็นเสาหิน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ คุณหมูมีทั้งหมด1 2 3ได้มาแล้วคุณหมูตามมาแล้ว
รอแป๊บหนึ่งพี่ฝนพี่เอกต้องการทำเขาเรียกว่าอะไรนะ แท่นตัดหินที่เป็นใบจักรอะใบเลื่อยอะ
แล้วจะเอามาทำอะไรอ่ะ
เอามาตัดก้อนหินไงตอนนี้เรามีเหล็กแล้วด้วยแล้วก็จะต้องทำให้เกิด เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้หินกลายเป็นแบบสโตนอะ
เราจะมาทำรั้วเหรอ
ถูกต้องเลยแล้วก็เอาหินขึ้นมาเผาก็จะได้เป็นสโตนเผาทั้งหมด3ชิ้นด้วยกัน
ดีมากเลยดีมากเลย
รอแป๊บหนึ่งนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณหมูพร้อมที่จะมาเป็นเพื่อนเราแล้วล่ะ
ไว้ตรงไหนดีอะ
ไว้ข้างบ้านไง
ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ไว้บริเวณที่กว้างๆอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝน เล็งหาที่ดีๆก่อนแล้วกันนะ
นี่ไงกำลังมองหาอยู่
ไว้ข้างบนนั้นใช่ไหม
ใช่น่าจะมาบริเวณนี้กว้างๆแต่ว่าอาจจะต้องขุดดินออกไปหน่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ได้มาแล้วสโตนที่เหลือก็จะเผาทรายไปแล้วกัน จากนั้นพี่เอกก็จะทำเลื่อยอัตโนมัติ
เลื่อยอัตโนมัติเหรอ
มันจะทำให้เราสามารถสร้างอุปกรณ์ประเภทก้อนหินได้ง่ายขึ้นนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้นี่เลย
ฮะ
เราจะมาสร้างบ้านคุณหมูตรงนี้ก็แล้วกัน
อ้าวจะมาสร้างแถวบ้านเราเหรอ
ใช่
พี่ฝนรอก่อนแล้วกันนะ นี่เลยได้เสาหินมาแล้วแล้วก็จะเลือกเป็นเสาหินทั้งหมดเลย ได้มาแล้วพี่ฝน
สำเร็จ
ตรงไหนอะ
นี่ไงนี่ไงแถวแถวนี้แหละบริเวณกว้างๆ
บริเวณนี้จะสร้างติดกับบ้านเราเลยงั้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวตามมานะตามมา
ตรงไหนอะ
ตามมาเลยตามมาเลย
นำไปเลยนำไปเลย
ให้นำไปเลยนะนี่นี่ตามมาเลย
กำลังจะมืดแล้วนะเนี่ย
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้
น่าจะต้องสร้างข้ามวันแน่เลยแบบนี้
นี่เลยแถวนี้แหละแต่แบบว่าตรงนี้แคบไปหน่อยเดี๋ยวไปฝนขุดดิน
แค่ไปจริงๆด้วยนั่นแหละ
นี่เดี๋ยวขุดดินบริเวณนี้ก่อนจะได้ใกล้ๆกับฟาร์มข้าวเราไง
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เพจขยายไปสัก 2-3 ล็อกแล้วกันนะ
ใช่เลยขยายออกไปเยอะๆ
เอาละนะทุกคนตอนนี้ก็เริ่มขยายพื้นดินสำหรับทำการ เลี้ยงคุณหมู
ใช่จะได้มีคุณหมูเป็นเพื่อนเรา
เอาละตัดไปได้แล้วแล้วก็จะเริ่มวางเสาที่หนึ่ง
เสาที่หนึ่งมาแล้ว
วางไปทางนี้แล้วกันนี่ 2 3 4 วางเป็นสี่เหลี่ยมไปก่อนนะ
ได้เลย
แค่นี้พอไหมอ่ะ
ก็น่าจะพอ
ดูจะแคบไปนิดนึงกระเถิบมานี่แล้วกัน แบบนี้นะพี่ฝนนะ
ได้เลย
เพจก็จะวางมาแบบนี้ แล้วก็วางเข้าไปข้างในแบบนี้ ตรงนี้น่าจะต้องทุบออกนิดหน่อย
ทุบออกไปก่อนเหรอ
ใช่ ถ้าไม่ทุบออกก็จะมาชนแบบนี้ไง นะ แบบนี้สวยขึ้นตั้งเยอะ
พอได้อยู่
เอาแล้วนะ ก็ขุดตรงนี้ออกไปนิดนึง พี่ฝนอยู่กับคุณหมูก่อนนะ ตอนนี้เพจจะวางก้อนหินฝั่งนี้ที่เป็นรั้วให้หมดก่อน
แต่ว่าเราอาจจะต้องขยายพื้นดินเพิ่มเติมเข้าไปหน่อยนะ
ก็ได้ก็ได้ งั้นตรงนี้เพจปิดออกไปนะ ทำอะไรอ่ะ
นี่ไงจะขยายพื้นดินเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวจะต้องมีประตูหน้าบ้านด้วย
แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีไม้พอจะทำประตูนะสิ เพจ
ทำไงดีอ่ะ
อยากเก็บไม้ที่เรามีอยู่ไว้ใช้ประโยชน์ในภายภาคหน้า ถ้าคืนเอามาทำตอนนี้เราก็ จะไม่มีไม้ใช้อ่ะ
แต่ว่าเรามีก้อนหินที่สามารถเปิดปิดได้หรือเปล่า
ไม่มีก้อนหินที่ไหนเปิดปิดได้อยู่แล้ว
แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
เรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน ก่อนอื่นนี่วางไปก่อนแบบนี้นะ 1 2 เหลือตรงกลางไว้1บล็อก แต่ถ้าเปิดไว้คุณหมูก็ต้องออกไปแน่นอน
ได้แล้ว
มีอะไรที่พอใช้แทนกันได้มั้งเนี่ย รั้วอย่างนั้นเหรอ อ๋อ นี่ไงมีประตูธรรมดาอยู่1อัน
ประตูธรรมดา
ใส่ไปก่อนแล้วกันทุกคน
ได้แล้ว
<laughs> ได้ไหมเนี่ย
ได้พอได้อยู่
ไปใส่ด้านในดีไหม
ตรงนี้ก็เปิดปิดประตูได้นะ
จริงเปล่า
จริงตรงนี้ก็เปิดปิดประตูได้
เขาจะไม่ออกไปจากตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เขาไม่ออกไปหรอก
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวทำต่อวันพรุ่งนี้ดีกว่า นี่เช้าวันถัดมา
เช้าวันต่อมา
เพจไปเตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะทำข้างในเนี่ย ให้คุณหมูเนี่ยเขาอยู่ได้อย่างสบายใจ คุณหมูเขาชอบโคลนใช่ปะล่ะ
เขาอาจจะต้องมีของกินด้วยนะมีมันฝรั่ง
มันฝรั่งพี่เอกมีอยู่แล้วนี่ โตขึ้นมาพอดี
มีมันฝรั่งไว้ปลูกข้างในด้วยแล้วก็จะต้องมีทุ่งหญ้า
ได้ไม่ใช่ปัญหา อ้าวพี่ฝนมันฝรั่งมาแล้ว
มันฝรั่งมาแล้วเหรอ
ปิดประตูก่อน
นี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนให้คุณหมูเขากินนะดูท่าทางน่าจะหิว
พี่เอกก็จะให้อีกคนนึงกินไป
นี่ไง มีน้องหมูออกมา
มีน้องหมูตัวเล็กๆออกมาน่ารักจังเลย
ใช่น่ารักมากเลย
คนไหนยังไม่ได้กินเนี่ย
คนตรงกลางยังไม่ได้กิน
ไหนคนไหน
คนนั่นแหละคนใกล้ๆตรงกลางกับพี่เองนะ
คนที่อยู่ทาง
ข้างๆข้างๆกัน
คนนี้ใช่ไหม
ใช่คนนี้แหละคนนี้แหละ
คนนี้นะ งั้นเดี๋ยวเอามันฝรั่งไปกินนะครับ แล้วก็ให้ลูกหมูตัวเล็กไปด้วย
นี่ไงกินแล้วเรียบร้อยอร่อย
เดี๋ยวปิดประตูก่อน
ปิดประตูพอดีเลย
เอาละตอนนี้กลับมาที่บ้านของเรากันดีกว่า พี่เอกคิดว่าเราควรจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมด้วยนะพี่ฝน ตอนนี้มีไม้อยู่ไม่เท่าไหร่เอง เอามาทำอุปกรณ์ดีกว่า
ทำอะไรอ่ะ
พี่เอกคิดว่าจะทำพลั่วแล้วก็ทำจอบด้วย
ที่ขุดดินที่เราปลูกพืชน่ะ
ถูกทำพลั่วแล้วก็ทำจอบที่เอาไว้สำหรับปลูกต้นมันให้พี่ฝนน่ะ ตอนนี้ก็วางอันนี้ลงไปแล้วก็จับขึ้นมาใส่แบบนี้ แล้วก็เอามาทำนี่พลั่ว1อัน
มีพลั่วแล้ว
แล้วก็ทำจอบอีก1อัน
มีจอบแล้ว
เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนใจละ
เปลี่ยนใจว่า
ใช้นี่ทำนี่ดีกว่า
ใช้ทำอะไร
ใช้ทำดาบเพราะว่าเราเจอกับคุณ monster ทุกคืนเลยอันตราย
มี monster ใช่จริงด้วยเราจะต้องมีอุปกรณ์ไว้ป้องกันตัว
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่กับคุณหมูแล้วก็ตอนนี้พี่ฝนก็จะมาปลูกผักปลูกพืชปลูกข้าว
นี่พี่เอกเอาของมาฝาก
ได้อะไรมา
ดาบเหล็ก
นี่สุดยอดเลยได้มาแล้ว
แค่นี้เราก็ไม่ต้องกลัวพวกคุณซอมบี้แล้วตอนกลางคืน แล้วก็ตรงนี้ใช้พลั่วตีแบบนี้ให้กลายเป็นโคลน
เดี๋ยวพี่ฝนจะไปปลูกมันฝรั่ง
แล้วก็ให้โคลนเนี่ยกระจายกระจายตัวกันเขาจะได้รู้สึกสบาย
สบายใจสบายใจ
ตรงนี้อีกนิดนึง แล้วก็ไปฝั่งนู้นอีกหน่อยนึง คุณหมูนี่เขาชอบเล่นโคลนนะ จะบอกให้ นี่เรียบร้อยแล้วพี่ฝน
เดี๋ยวพี่ฝนไปแป๊บหนึ่ง
แล้วก็จะปลูกมันไว้ข้างในนี้ด้วยงั้นเหรอ
ใช่ปลูกมันฝรั่งไว้ข้างในด้วยให้คุณหมูเขาจะได้กินอิ่มสบายใจ
งั้นต้องไปทำจอบดิ ต้องทำเพิ่มแล้วล่ะ ทำจอบสัก1อันก็พอมั้ง
หนึ่งอันได้เลย
เพราะว่าไม้เริ่มร่อยหรอลงไปแล้วเพกไม่อยากใช้ถ้าไม่จำเป็นนะ นี่ทำจอบ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ทำนี่ด้วยดีกว่า
ทำอะไรอย่างนั้นเหรอ
ทำถังใส่ปุ๋ย ทำถังใส่ปุ๋ยแล้วไปวางไว้ข้างคอกหมูดีกว่าพี่ฝน
ถ้าเรามีถังใส่ปุ๋ยคราวนี้เราก็จะได้ทำปุ๋ยแล้วก็ใส่ต้นไม้เองได้
ถูกต้องไม่จำเป็นต้องไปรอคุณสเกลตันเกิดอีกต่อไป ต้องทำสแลบทั้งหมด2ชุดแล้วใช้ทั้งหมด7ชิ้นแบบนี้ นั่นไงได้มาแล้ว
ได้มาแล้วดีใจจังเลย
แล้วก็จะเอาไปวางตรงนั้นนะพี่ฝนนะ
วางไว้ข้างๆคอกหมูเหรอ
เอาวางไว้คอกหมูทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนจะทำมานิ่งขนมปัง
ทำเยอะเลยเหรอ
ใช่เมื่อกี้เก็บผลผลิตจากฟาร์มของเราได้มาอย่างเยอะเลยคราวนี้ก็เลยมาทำขนมปัง
ทำไมได้เยอะจังเลยอ่ะ
ก็ข้าวออกมาเยอะไงพี่ฝนปลูกแล้วก็ปลูกใหม่
โอ้ยแบบนี้ดีจังเลยนะ ผลิตภัณฑ์ของเราเน้นเป็นพวกข้าวนะ
กินได้กินอิ่มอร่อย
แล้วก็วางไว้ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน นี่
ต่อไปจะทำขนมเค้กละ
จะทำขนมเค้กเราจะต้องมีไข่ไก่แล้วก็มีนม
ก็คราวที่แล้วเราเจอคุณวัวไม่ใช่หรอ
งั้นคงต้องพาคุณวัวมาอยู่ด้วยแล้วแหละ
ใช่เดี๋ยวพี่ฝนจะทำขนมเค้กไปขาย
ได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ปลูกกันเลยดีกว่า คือว่าหลบหน่อยครับ
ได้ไหมได้ไหม
นี่ปลูกหญ้าให้ก่อนนะ นี
ได้มาแล้วมีดอกไม้ด้วย
่ ดีไหม
ดีมากเลย
เอาออกนิดนึงนะ แล้วก็ ไม่มี พี่เอกยังไม่ได้ทำจอบนี่นะ
ใช่แล้วก็จะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะแหล่งน้ำเหรอ คุณหมูเขาจะได้กิน
แหล่งน้ำด้วยเหรอ
เขาจะได้กินอิ่มอร่อยไงไม่หิวน้ำ
แต่ว่าถังน้ำของพี่เอกไม่พอนะสิ
ทำไมอ่ะ
ก็ตอนนี้เหลือเหล็กอยู่แค่ก้อนเดียวเองอะ
ใช้หนึ่งก้อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องใช้ถังน้ำต้องใช้3ก้อนไงพี่ฝน
สามก้อนแล้วเราจะทำยังไง
เดี๋ยวค่อยขอยืมจากในเตามาใช้แล้วกัน
เอาในเตายังมีอยู่เหรอ
ในเตาไม่ได้มีอยู่แต่ในเตาใส่อะไรนะลาวาไว้ไง
อ๋อ
เราก็เอาลาวาออกแล้วก็น้ำใส่เข้าไปแทน
ใช่
แบบนั้นดีใช่ไหม
นี่ไงปลูกได้แล้วมันฝรั่ง
ถ้าอย่างนั้นเราก็เดี๋ยวเพจก็จะเดินทาง ไปตักน้ำมาแล้วนะ
เดินทางทำไมก็อยู่ที่บ้าน
อยู่ใกล้ๆเนี่ยเหรอ
ใช่อยู่ใกล้ๆก็ดี
ทำตรงนี้ดีไหม เอาบ่อน้ำแค่นี้ก็พอมั้งบ่อ
พอแล้วพอแล้วจะได้มีน้ำไว้สำหรับให้คุณหมูเขากินด้วยนะ
เอาเราไปกันดีกว่า ไปตักน้ำกัน แล้วลาวาที่เหลือเราจะไปเทที่ไหนอะ ไม่เหลือแล้วพี่ฝน
หมดแล้วเหรอ
อ๋อ นี่ไงเราเผาเป็นก้อนหินไปแล้วต้อง51ก้อน
เอาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเมื่อวานก็ใช้เผาของไว้ต้องเยอะ
อ๋อก็ดีเหมือนกันคราวนี้
เอาละนะ ได้น้ำมาแล้ว เราก็จะทำบ่อน้ำให้คุณหมู นี่อะไรเนี่ย โอ้
ข้าวหรือเปล่า
พี่ฝนเก็บข้าวแล้วก็ร่วงลงไปในน้ำแล้วเขาเพิ่งลอยขึ้นมา
เก็บไม่หมดเหรอ
เก็บไม่หมด
มาแล้ว
มาแล้วพี่ฝนน้ำมาแล้ว เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้เลยนะ
คราวนี้คุณหมูของเราก็จะได้อยู่ดีมีความสุข
อ้าว ลูกหมูหล่นลงไป เรียบร้อย
สำเร็จ
โอเคแล้วใช่เปล่า
ดีมากเลยน่าอยู่มากเลย
ดูนี่ดิ เป็นคอกหมูที่สวยงามมากๆเลยนะ เป็นคอกหมูกลางแจ้งนะ
ใช่แล้วก็มีอาหารไว้เพียบพร้อมเลยพวกเรา
ถูกต้อง ถูกต้อง นี่นี่นี่ แต่ว่าพวกเราสามารถขึ้นมายืนบนรั้วได้นะ แต่คุณหมูเขายืนไม่ได้นะพี่ฝน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้เขาหิวแล้วเดี๋ยวพี่ฝนให้มันฝรั่งเขากินก่อน
ดีเลยนะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บุยบุย